ป๋อตี้จ้านเกอรักเธอจนสิ้นแสง ซีรีส์เรื่องนี้พวกเราดูกันหลายรอบมากๆอ่ะยิ่งดูก็ยิ่งดีต่อใจ เหมือนว่าอิงปลานจ้านยังไงอย่างนั้นเลยอ่ะ ซีรีส์เรื่องอะไรล่ะคะ ก็ซีรีส์เรื่องรักเราพระจันทร์เป็นใจครับ เข้ากับเทศกาลไม่พอ เข้ากับชีวิตจริงด้วยครับ ตีไปพูดอย่างนั้นได้ยังไงอ่ะ จ้านเกอเขินนะ ทำไมไม่บอกชื่อภาษาอังกฤษ ไปบอกชื่อภาษาไทยทำไมมันตรงเกินไป ตรงก็ดีแล้วไงครับจ้านเกอรักเราพระจันทร์เป็นใจ ว่าแต่ในช่วงเทศกาลไหว้พระจันทร์น่ะ จ้านเกอก็โพสต์ช่วงประมาณบ่ายๆแล้วกันนะครับ ส่วนตีอ่ะจะโพสต์ช่วงกลางคืน ดวงจันทร์ของเราอ่ะจะได้มีทั้งสองช่วงเวลา ทั้งกลางวันและกลางคืนครับ ตีรูปภาพของเราสองรูปอ่ะ ความจริงอ่ะน่าจะรวมโพสต์กันนะตีว่าไหม อัพด้วยกันไปเลยอ่ะ อัพคู่อ่ะ จานเกอ พูดอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้อีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวโซเชียลแตกหรอก โทษทีตี จานเกอลืมไป ถ้าอย่างนั้นอ่ะ จานเกอก็จะโพสต์ช่วงบ่ายๆแล้วกัน ส่วนตีก็โพสต์ช่วงกลางคืนนะ ที่ดวงจันทร์เต็มดวง จานเกอโพสต์แล้วสวยมากๆอ่ะวิวที่มองโกเลียสวยจริงๆ ตีทนไม่ไหวแล้วจานเกอ ตีอยากเหมาโรงอ่ะ หนังเรื่องมังกรหยกอ่ะ เมื่อไหร่จะถ่ายทำเสร็จ เมื่อไหร่จะฉายสักทีนึงอ่ะ ตีต้องเหมาอยู่แล้วแหละ ตีต้องเหมาเป็น3 เท่าเลยนะ เพราะว่าปีนี้อ่ะพี่เหมาตี3เรื่องแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นน่ะตีต้องเหมา3เท่า จานเกอ10 เท่าไปเลยครับ ตีอยากจะเหมาเต็มทีแล้วเนี่ย มังกรหยกอ่ะ ตีอยากดูมากๆ จานเกอคงจะหล่อที่สุดในโลกไปเลย อยู่แล้วล่ะ ตีเตรียมเหมาโรงได้เลย จานเกออยู่ที่มองโกเลียก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับ ปอตี้ก็เหมือนกันนะ อยู่ที่ปักกิ่งอ่ะก็รักษาสุขภาพเหมือนกัน สู้ๆล่ะ สุขสันต์เทศกาลไหว้พระจันทร์นะครับ ปอตี้จ้านเกอรักเธอจนสิ้นแสงนะคะแบบก็ไม่ได้ทำคลิปจิ้นแบบน่ารักน่ารักแบบนี้มานานมากๆแล้ว เมื่อวานนี้ก็อยากจะทำที่สุดเลยนะคะ แต่ว่าติดทำฟิกเสียงอยู่ คือเห็นโพสต์ของทางปอตี้และก็จ้านเกอโหเป็นอะไรที่น่ารักมาก ดีต่อใจจริงๆค่ะในช่วงของเทศกาลไหว้พระจันทร์ คือโพสต์มาแบบนี้ค่ะ เราเห็นแล้วแบบน้ำตาจะไหลทีเดียว มันเป็นความแบบเหมือนนะคะของทั้งสองคน ที่อัพรูปภาพธรรมชาติเหมือนกัน เซียวจ้านอัพในช่วงเวลา 16:55 นาทีของเมื่อวานนี้นะคะแล้วบอกว่าสันติภาพและความเจริญรุ่งเรือง สุขสันต์วันเทศกาลไหว้พระจันทร์นะครับ หลังจากนั้นนะคะหวังอี้ป๋อเขาก็อัพในช่วงของกลางคืนค่ะ เป็นภาพภาพนี้ดวงจันทร์เต็มดวง บอกว่าสุขสันต์วันเทศกาลไหว้พระจันทร์นะครับทุกคน เป็นภาพที่แบบสวยมากๆ หวังอี้ป๋อก็ใช้ Redmi Note 13 ในการถ่ายภาพนะคะภาพนี้ หวังอี้ป๋อนั้นอยู่ที่ปักกิ่งนะช่วงเมื่อคืนค่ะ ส่วนเซียวจ้านอยู่ที่มองโกเลีย ไม่ใช่เฉพาะทั้งหวังอี้ป๋อและเซียวจ้านนะคะที่อัพภาพคล้ายๆกันหวังอี้ป๋อ Official ก็แชร์ภาพไป แล้วก็บอกว่าช่างภาพเสี่ยวหวังนั้นออนไลน์แล้ว เพื่อที่จะอวยพรให้ทุกคนได้มีความสุขในช่วงเทศกาลไหว้พระจันทร์ อย่าลืมทานขนมไหว้พระจันทร์กันนะ แล้วคำพูดเดียวกันนะคะที่เซียวจ้านสตูดิโอคือเป็นอะไรที่แบบน่ารักมากๆเซียวจ้านสตูดิโอก็แชร์โพสต์ของเซียวจ้านไปนะบอกว่าขอให้ทุกคนนั้นมีความสุขในช่วงเทศกาลไหว้พระจันทร์และพบเจอแต่สิ่งดีๆ อย่าลืมทานขนมไหว้พระจันทร์นะ นี่เป็นความคล้ายในช่วงเมื่อวานนี้ที่แวมมีความสุขมากๆค่ะ มีความสุขแล้วเราก็อินในการทำ fic มากๆเมื่อวานนี้ เป็นตอนจบ EP ที่จบด้วยสำหรับซีรีส์ fic นะคะ Love Me If You Can ขอโทษได้โปรดอย่าหยุดรักผม EP 26 ก็เป็น fic remake นั่นเองนะคะจาก fic เรื่องแรกที่แวมทำขอโทษได้โปรดอย่ารักผมนะคะ Don't Touch My Heart กว่าที่จะเสร็จนะคะ ช่วงเมื่อคืนนี้ก็ประมาณ ตี 1:30ตอนแรกเสร็จตอน5 ทุ่มอัพแล้ว ดูไม่ได้ในโทรศัพท์มือถือนะคะมันหมุน แต่ว่าดูในโน้ตบุ๊กดูใน iPad อะไรแบบนี้ดูได้ แต่ว่าดูในโทรศัพท์มือถือดูไม่ได้ ก็ต้องมาตัดใหม่อีกนะคะ เป็น 2 ครั้ง 3 ครั้ง นั่งรอ Export ไฟล์อีกมันเป็น EP ที่กว่าจะสำเร็จเสร็จสิ้นออกมาได้ค่ะลำบากมากๆ แล้วก็แบบยังไม่หายปวดแขนเลยนะคะ วันนี้ก็ไปฉีดยามาแล้วเรียบร้อย คือมันไม่ไหวจริงค่ะมันปวดมากๆ เนื่องจากว่าเรายกแขนข้างขวาเนี่ย นานเกินไปในการที่เราทำคลิปทำนู่นนี่นั่น คือทำงานปกติอย่างอื่นเราก็ไม่ได้แบบยกนานขนาดนี้ แต่ในตอนที่เราทำคลิปนะคะ เรายกนานจริงๆ แล้วก็แช่มือแบบนั้นแล้วมันก็เกร็งด้วยอะไรด้วย มันเยอะมากๆ ขอบคุณทุกคนสำหรับคอมเมนต์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้กับแวมนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รักเซียวจ้านและหวังอี้ป๋อไปด้วยกัน ด้วยความรักที่เรามีต่อคนทั้งสองคนแวมขอให้ทุกคนได้มีความสุขมากๆในช่วงของ weekend นี้ค่ะ ตอนนี้แวมยังไม่ได้ตอบคอมเมนต์กลับไปนะคะ เนื่องจากว่ามันยกแขนนานๆไม่ได้แวมปวดแขน ถ้าอาการดีขึ้นเมื่อไหร่แล้วนะคะแวมจะตอบกลับไปแน่นอน แต่ว่าได้อ่านคอมเมนต์ของทุกๆคนแล้วนะคะ ที่คอมเมนต์เข้ามา แล้วกลับมาเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีค่ะ